เทศกาลนี้หน่อยค่ะพี่เต้
พูดถึงงานนี้เลยค่ะ
ครับผมก็เอ่อปีนี้นะครับเป็นปีที่ สอง ของการจัดงาน แอล จี บี ที คิว plus Film and ที วี Festival แล้วครับ ก็เป็นการรวมคอนเทนต์นะครับทั้งเอ่อภาพยนตร์แล้วก็ทีวีซีรีส์ที่เป็น แอล จี บี ที คิว plus ทั้งหมดมารวมไว้ที่ประเทศไทย ซึ่งเราก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งได้รับการตอบรับจากเอิ่มครั้งที่แล้วที่ดีมากนะครับ ในปีที่สองเนี้ยเราคิดว่าเราจะต่อยอดให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็น hub ของ แอล จี บี ที คิว plus คอนเทนต์ได้ในที่สุดครับ
อย่างครั้งนี้มันอยู่ภายใต้แนวคิดอะไรครับพี่เต้
อ๋อครับครั้งนี้เป็นเอ่อภายใต้แนวคิดของของบ้านนะครับ เพราะว่าเราเราอยากให้เอ่อทุกๆคนเข้าใจว่าเอ่อประเทศไทยเนี่ยปลอดภัย แล้วก็เป็นที่ safe space สำหรับ แอล จี บี ที คิว plus ทุกๆคนนะครับจากทั่วโลกเลยเอ่อแล้วก็อยู่กันได้อย่างอย่างมีความสุขบนบนพื้นฐานของความหลากหลายในในแตกต่างในความคิด เราสามารถอยู่อยู่ร่วมกันได้ครับ
ภาพยนตร์ทั้งหมดทั้งหมดกี่เรื่องคะ
โอ้ภาพยนตร์เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี้ยทั้งทั้งเอ่องานเลย ซึ่งมีหลายวันมากนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเรารวมเอ่อมีเวิร์กช็อปมีสัมมนา มี film screening มาจากทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญมีเอ่อเอ่อ short film competition ประกวดหนังสั้นด้วย แล้วเราก็ให้รางวัลสำหรับเอ่อคนที่อยากเอ่อเข้ามาในวงการ แล้วก็เอ่อสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆออกมาด้วย
อย่างครั้งนี้ได้การตอบรับดีแค่ไหนครับ
โอ้ยดีดีมากเลยครับ
งานนี้
เพราะว่าเอ่ออันนี้เป็นปีที่สองซึ่งจากปีแรกเราเราทำเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงนะพอปีนี้ปีที่สองเปิดปุ๊บก็เอ่อทั่วโลกก็ให้ให้การตอบรับดีมากนะครับ แล้วเราก็คิดว่าเอ่ออันเนี้ยเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่าเอ่อเอ่อคนก็มาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่จะโปรโมทให้ประเทศไทยเป็น hub ของคอนเทนต์เนี่ยเอ่อไม่ได้ไกลไปเกินเอื้อมอย่างที่เราคิดแล้ว ทุกคนสามารถมาเอ่อทำคอนเทนต์ที่ประเทศไทยได้หรือส่งคอนเทนต์มาเพื่อเอ่อเปิดเทศกาลหนังได้ครับ
อย่างวงการฟิล์มตอนนี้มันกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ให้มันเป็นเศรษฐกิจยังไง
เศรษฐกิจมากเลยใช่ ซึ่งซึ่งเอ่อทุกคนก็ก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าภาพยนตร์หนังเอ่อคอนเทนต์ต่างๆอ่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งทำเป็นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเยอะมากเลยเพราะ บี แอล จี แอล Series อะไรแบบนี้นะครับ ก็เอ่อทั่วโลกให้ความสนใจประเทศไทยมาก แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เทศกาลหนัง แอล จี บี ที คิว plus เอ่อที่ที่เราทำอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราหวังว่าเราจะดึงทุกๆคนเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็น hub เป็นศูนย์กลางของโลก
เราเรามองอนาคตว่าพรมแดงในต่างประเทศในวันข้างหน้า แอล จี บี ที สามารถไปเดิน
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วสำหรับอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวทวนคำถามเออสำหรับอนาคตของพรมแดง แอล จี บี ที คิว plus เอ่อ film star แล้วกัน่ดาราเนี่ยจริงๆก็ก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเขามี media value มากใช่แล้วก็เราเห็นอยู่แล้วว่าเอ่อไม่ใช่อนาคตอะมันเป็นปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช เริ่มแล้ว
แต่สิ่งที่สิ่งที่เรายังคงต้องทำต่อไปคือทำให้มั่นคงยั่งยืนและยาวนาน สามารถเอ่อเป็นเป็นเป็นเอ่อ destination ของทั่วโลกได้ครับ
ฝากเลยค่ะ
คนที่สนใจอยากดูหนังเขาทำยังไงบ้างเต้
ครับ อ่าสนใจมาดูหนังกันนะครับเอ่อเอ่อวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนี้นะครับที่ที่เอ่อไอคอนสยามนะครับก็มาดูได้แล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อถ้าอยากมาเจอเอ่อพวกเรานะครับก็คนในเอ่อในวงการบันเทิงในอุตสาหกรรมบันเทิงที่สามารถให้ความรู้เอ่อให้คำแนะนำได้เราก็สามารถที่จะมาเจอกันได้ทุกๆคนเชิญนะครับผมไม่ต้องเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ก็เชิญมาได้ครับมาร่วมมาร่วมมาเจอกันได้
อ่ะพี่เต้ final
อาทิตย์นี้ละ
The Face ค่ะใกล้แล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮดีใจมากแต่ว่าก็ใจหายเพราะว่าสั้นไปหน่อยนะครับปีนี้ซึ่งก็ไม่นึกว่าเอ่อการกลับมาครั้งนี้จะจะได้รับการการได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็ออกตัวออกตัวยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไรใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อเราก็ปรับตัวในการทำงานมากขึ้นเอ่อทั้งในด้าน Production ในเรื่องของการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย mentor ทุกคนพอออกอากาศไปก็ก็ตื่นตัวมากขึ้นผู้แข่งขันที่ที่อยู่ในรายการพอออกอากาศไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเขาต้องต้องสู้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของรายการประเภทเรียลิตี้แบบนี้ก็รู้สึกรู้สึกแบบภูมิใจแทนเขาแหละ แล้วก็อยากให้อยากให้มีต่อแล้วอยากทำงานต่อแล้ว
อย่าง week ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพี่เต้เข้าไปอยู่ในรายการเองเลยทีมงานจัดการไม่ได้
นิดเดียวเองเห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอถ้าเป็นผมแดงๆเห็นผมแดงๆใช่ไหมครับก็ก็คือคือเอ่อเขามีดีลอะไรของเขาไว้เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าเออเป็นยังไงแล้วเราจะเราจะจะแลกกับอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็บังเอิญว่าเอ่อ week นั้น week ที่ผ่านมาเนี่ยมาริยาชนะแคมเปญ TRESemmé ก็คือล่าสุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอาสองคนได้เราก็กะไว้แล้วว่าเออถ้าเขาชนะจริงๆซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาชนะมาล่วงหน้าพอเขาชนะปุ๊บเราก็เลยต้องรีบเดินออกไปก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ
กลัวจะเคลียร์กันไม่ลงตัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วดีลนี้หายไปไหนเพราะว่าคนดูเห็นแล้วว่าว่าเรามีดีลอะไรกันบางอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่เป็นไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
คนก็ดราม่าว่ามันไม่
ก็เลยเดินออกมา
fair game กับเด็กอะพี่เต้
มันก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราน้อมรับไว้เอง <laughs> เออเพราะเพราะว่าอันที่จริงแล้วเรื่องที่ที่เราอยากให้ให้ให้คำนึงถึงแล้วกันก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมี The Face คนเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการมี Final Walk สี่คนแล้วอยู่ดีเข้าไปที่ที่ เอ่อ One Final Walk อะยังไงมันก็ต้องโดนตัดหนึ่งอยู่แล้ว เพื่อที่จะเหลือสามเอ่อครั้งนี้เรารู้สึกว่าเนื่องจากว่าซีซั่นมันสั้นลงอ่ะมันแปดตอนเองเราก็เลยช่วยเลยเอาสามเลยไปเน้นๆแล้วก็โฟกัสไปเลยแต่ละทีม ให้แต่ละทีมมีเอ่อผู้แข่งขันของตัวเอง น่าจะน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อเอ่อแต่ก็ยังยังไม่จบนะ การแข่งขันยังไม่จบ
ค่ะ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอคะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะว่าเพราะว่าวัน final เราก็ยังต้องไปดูว่าการตัดสินของของแคมเปญสุดท้ายคือ acting campaign อ่ะมันเป็นยังไง แล้วก็จากตรงนั้นเราถึงจะรู้ว่าคนที่เข้าไปเดิน Final Walk จะเป็นสามคนจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเหลือสองคน อันนี้ทำใจไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
คนถามหาว่าพี่แอนทองหายไปไหน
โหดร้ายมากเลย อ๋ออ่า Master Mentor แอนทองประสม
ใช่
เดี๋ยวมาอ่าเดี๋ยวมา
มาเซอร์ไพรส์อะไรนะ
เดี๋ยวมา ไม่ได้หายไปไหน
มารอบ final เหรอ
จริงๆ Master Mentor แอนทองประสมอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้เขาจะคือต้องต้องบอกตรงๆว่าว่าว่าพี่แอนเป็นผู้คุมเกม
ค่ะ
ซึ่งอยู่กับคุณอยู่กับรายการอยู่กับอยู่กับคุณเต้แหละ แล้วก็เราเราวางแผนกันอยู่ข้างหลัง เพราะเราก็nature เราธรรมชาติเราเป็นผู้จัดเหมือนกันเนาะเราเป็นเราผู้จัดสองคนมารวมกัน เราก็อยากปล่อยให้ให้เขาให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองก่อน แล้วเรามาหัวกลางท้ายแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็คาดคาดเดาได้แหละว่า Master Mentor แอนทองประสมจะมาอ่า Final Walk
ในวัน final
ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็ยังจะโผล่มา
มา
ยังยืนยันอยู่ใช่ไหมคะ
มามา แต่อาจจะไม่เห็นเราละ <laughs> เราขอหลบฉากแล้วเออใช่
คนบอก
สลับกันทำงานให้ให้พี่แอนทอง
คนบอกว่าจีบก็ไม่จีบค่ะพี่เต้เพราะว่ามีเรื่องทุกอาทิตย์เลยทุก week เลย
แล้วสนุกไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมครับก็ก็ก็จริง
เออสนุก
ๆ ก็
เออ ต่อต่อด้วย
นี่ มัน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 นี่คือธรรมชาติของของของรายการประเภทการแข่งขันน่ะเขาจะมีเอ่ออารมณ์ร้อนแรงในการแข่งขันอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็จะพูดอยู่เสมอว่าเราถ่ายกันนานนะเราถ่ายกันสองสามวันน่ะแต่ที่ตัดออกอากาศประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องราวจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้อีกนะ
ปวดหัวไหมพี่เต้เห็นบอกว่าพี่เต้ปวดหัวแล้วจะไปหนีไปทางผู้ชายแล้ว
<laughs> ปวดหัว หนีหนีปวดหัวหนีไปทำเบื่อชะนีละ
เออ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีโปรเจกต์
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยวพาดหัวแล้ว
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีโปรเจกต์ต่อไปแล้ว เป็นโปรเจกต์อะไรต่อคะพี่เต้
ก็กำลังคิดคิดอยู่ว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เราเอ่อควรจะเปิดออดิชั่นเลยไหมสำหรับปีในปีนี้ เพื่อที่จะดูว่ามีคนเข้ามาสมัครเยอะไหม ถ้ามีคนเข้ามาสมัครเยอะสำหรับ The Face Men เอ่อซีซั่นสี่
ค่ะ
มันไม่เป็นซีซั่นสี่ใช่ไหมครับ ก็น่าทำ แล้วก็เอ๊ะหรือเราหรือเรา
ดู feedback ก่อนเนาะ
diversify ลองแตกตัวไปเป็นเอ่อ The Face Teens
ค่ะ
คือรับ เอ่อคนที่อายุน้อยลง เอ๊ะก็น่าจะก็น่าจะดี เพราะว่าที่ผ่านมา track record ของเราอ่ะ มีน้องๆตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เข้ามาสมัครกับเรา เราก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเราเปิดเป็นเป็นภาคแบบ teen อ่ะแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยน่าจะดี เพราะว่าจริงๆแล้วอายุของอาชีพของนางแบบนักแสดงอ่ะมันเริ่มต้นประมาณอายุ สิบสี่ ซึ่งซึ่งเราก็เราก็น่าจะเตรียมความพร้อมให้เขาได้อะไรเงี้ยก็น่าจะดี แล้วก็ The Face ซีซั่นเจ็ดก็น่าจะน่าทำต่อ เพราะว่าเราเราเรารู้ว่าเราทำได้แล้วอ่ะเออแล้วเราอยากทำเรามีไฟที่จะทำต่อแล้วเราหยุดพักไปนานแล้วอะไรเงี้ย
ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ?
ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อแต่ขอพักชะนีแป๊บหนึ่ง
อา
<laughs> ขอไปดูไปดูบุรุษบ้างนะฮะถึงแม้ว่าจะมี บี แอล บี แอล อะไรก็แล้วแต่เราก็เราก็เราก็มีความหลากหลายเราก็รู้สึก เราจะได้เติมพลังตัวเองด้วย
ประสบความสำเร็จแล้ว Final แล้วฝากหน่อยค่ะ
โอเคสำหรับ The Face Thailand ซีซั่นหกนะครับ ก็กำลังจะมาถึง Final Walk แล้ววันเสาร์นี้เป็นวัน Final เราจะรู้กันว่าใครจะเป็น The Face นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ